มาออกแล้ว ขณะนี้ โชคมีชัยเป็นตัวนำ คุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สองเยเวลาที่สามถ้าไปเป็นรักศักดิ์ศรี ที่ไปสามโชคมีชัยยังเป็นตัวนำคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สองเยเวลาที่สามถ้าไปเป็นรักศักดิ์ศรี ที่โค้งไป10จอกทางตรง โชคมีชัยยังเป็นตัวนำคุณชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง เยเบล่าเป็นตัวที่สาม โชคมีชัยยังเป็นตัวนำที่ไปเก้าโชคมีชัยยังเป็นตัวนำ รักศักดิ์ศรีเป็นตัวที่สองโชคมีชัยเป็นตัวนำในระยะห่างรักศักดิ์ศรีเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่6โชคมีชัยหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 1.37 วินาที รักศักดิ์ศรีหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 1.86 วินาที